วันนี้พาไปเที่ยวนิวซีแลนด์เมืองไทยอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ เหมาะกับวันนั่งชิลพักริมสันเขื่อน บรรยากาศดีมากครับ ไปเที่ยวกัน
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้เราพากันไปเที่ยวที่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะมากับครอบครัวนี่เลย จะถึงแล้ววันนี้มาทางลพบุรีนะครับอีกไม่กี่โลก็ถึงแล้วเนี่ย มาแวะเข้าห้องน้ำปั๊มให้เรียบร้อยก่อน ก็เป็นปั๊มพีเคนะก่อนถึงทางเข้าเขื่อนก็สะอาดดี วันนี้ก็พาสมาชิกครอบครัวมากัน4 คนนะครับกับ ลูกหมา1 ตัว มากับเจ้ารถเกียร์คาร์นิวัลของผมเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปรีวิวรถให้ดูนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนสอบถามเข้ามา เห็นเขามีหมูกระทะนั่งกินริมเขื่อนก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาหากินหมูกระทะเป็นข้าวมื้อเย็นของครอบครัวของที่บ้านซะหน่อยวันนี้ พา ขนพวกเก้าอี้แคมป์มาด้วยนะครับก็เตรียมความพร้อมมาแต่ยังไม่รู้หน้างานเป็นไงนะเดี๋ยวถึงก่อนเดี๋ยวว่ากัน พาลูกหมามาด้วยว้าวุ่นเลยลูกหมาเนี่ย ได้ไปเที่ยว ไปเตรียมตัวเดินทางกันต่อ ไปลูกหมาลุยกันต่อ ตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งที่ทำการของทางเขื่อนนะครับแต่จุดที่จะมาเนี่ย มันอยู่อีกฟากหนึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณสัก20 โล
จุดที่ผมต้องการจะเดินทางมาท่องเที่ยวในทริปนี้นะครับก็คือเขาเรียกกันว่านิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับไอจุดนิวซีแลนด์เมืองไทยเนี่ยจะอยู่กันฝั่งตรงข้ามกับ ฝั่งของที่ทำการของเขื่อนนะครับก็ขับรถห่างจากที่ทำการไปประมาณสัก10 กว่าโลแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้โหคนเพียบ
ถึงแล้วนิวซีแลนด์เมืองไทยโอ้โหลานกว้างมากเลย เอ้ยบรรยากาศดีนะครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันครับแล้วเดี๋ยวไปหาจุดนั่งชิลนั่งเล่นกัน
เดี๋ยวเราไปหาจุดจอดรถกันก่อนครับ
ของกินเดินเดิน
โอ้มีของกินขายเต็มเลยเดี๋ยวเราเดินมาดู แต่ว่าตรงนี้เราไปหาที่จอดรถกันก่อน ไปดูมุมทำเลจอดรถหรือว่าเราจะเดินซื้อของก่อนแล้วค่อยไปหาที่จอดรถ เพราะงั้นที่จอดรถมันไกลเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูทำเลที่เราจะจอดรถก่อนแล้วเราค่อยมาเดินดูของดีกว่านะ
ไกลหน่อย เออจอดตรงนี้ก่อน
ตลาดอยู่นู่นตลาด
อะไรนะ
ถึงสักทีเมื่อกี้ไปผิดฝั่งไปฝั่งนู้นนะ คือ ที่เนี่ยผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ถ้าคนที่ยังไม่เคยมานะให้ปักหมุดนิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับถ้าเกิดปักหมุดเหมือนผมเนี่ยปักหมุดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย เขาก็จะพาไปฝั่งนู้นอ่ะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลกันมากประมาณ15 โลเช็คจาก GPS นะครับขับรถมาก็ ประมาณ15 นาทีอ่ะก็ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ถ้าจะมุ่งหน้ามาทางนี้เลยเนี่ยปักหมุดนิวซีแลนด์เมืองไทยนะปะตลาดยกหลังนี้ตลาดนัดมีของกินด้วยเดี๋ยวไปเดินซื้อของกินแล้วเดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันโอ้โหเขาเล่นว่าวกันหน่อยเห็นป่ะ คนเยอะดีเหมือนกันครับแต่ว่าดูแล้วสงบดีนะโอ้ยนู่น นึกถึงตอนเด็กๆเลยเล่นว่าว บรรยากาศดีตอนนี้ประมาณ4 โมงนิดๆ4 โมงเย็นนะครับ วันนี้เขามีว่าวขายด้วยลมดีมากเลย โอ้ยนี่มีหอยมีหอยมีหอยหอยแครงลวก
เอาอะไรดีคะดูก่อนได้นะจ๊ะ
ของกินเยอะอยู่นะเป็นของกินเล่นกระจุกกระจิกอย่างเงี้ย นี่มีหอยแครงด้วยกินเปล่า ไปเดินดูกันว่ามีอะไรกิน ป่ะเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรกินกันบ้าง พี่ว่าเอาอะไร สั่งเลย นี่มาล่าก็มีเห็นป่ะ พูดถึงของกินเขาเยอะนะ ของกินมีเพียบมีหลายอย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของโทษค่ะของกินเล่นของ เอาไปนั่งกินนั่งชิวๆนะ ไส้กรอกอีสานก็มีไส้กรอกอีสาน เดี๋ยวผมพาเดินดูไปจนทั่วเลยว่ามีอะไรกินบ้าง เผื่อเพื่อนๆมาแล้วจะได้รู้จุดนะไปง่ายคุณเฟรนช์ฟราย ลมเย็นไหมน้องลมเย็นดีนะ ไส้กรอกทอด โอ้โหนี่ โอ้ยของกินเยอะนะ เขาก็มีผลไม้เขาพี่เขาจัดเซตไว้ให้แล้วไว้น่ากินดีเนาะ คนเยอะนะที่นี่แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยเพราะว่า ตอนนี้4 โมง4 โมงเท่าไหร่แล้วน้องตอนนี้4 โมงครึ่งยัง4 โมงครึ่งแล้ว ไม่มีแดดเลยตอนนี้ สบายๆมาก เดี๋ยวเดินดูของกินเสร็จเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันเดี๋ยวมีฝูงแกะอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้เห็นแล้วเดินมาเดี๋ยวเดินไปดูฝูงแกะด้วยไปครับหาของกินก่อนเลยเดี๋ยวเจอกันที่ฝูงแกะเลย ที่นี่เนี่ยเขามีห้องน้ำไว้บริการเลยนะครับครั้งละ10 บาทนะเนี่ย ก็เป็นห้องน้ำแบบ ห้องน้ำสนามนะ เปลี่ยนเมนูไม่เอาหมูกระทะแหละเอาเป็นไอ้นี่ไส้ย่าง
เท่าไหร่
ไส้ย่างกับหมูย่างใช่ไหม น่ากินเล่น <laughs> พอมันร้อนๆแล้วมันน่ากินนะ ตลาดตรงนี้เขามีทุกวันเลยไหมครับพี่
ใช่ครับมีแต่เสาร์อาทิตย์ครับ
มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมถ้ามาวันธรรมดามีของขายไหม
ธรรมดาก็มี
อ๋อแต่ไม่ได้เยอะมากอ๋อโอเค ก็ถามพี่เขาถ้าวันธรรมดาคนก็จะน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ร้านค้าก็ไม่ได้เยอะเท่านี้นะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยวันนี้ที่ผมมาเป็นวันอาทิตย์นะ ซื้อของกินเสร็จแล้วป่ะเดี๋ยวไปหาที่จอดเดี๋ยวขับรถวนไปดูพวกฝูงแกะฝูงอะไรนู้นหน่อย เดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันไปดูที่ตรงไหนมีที่จอดมุมสวยๆตอนนี้ประมาณ5 โมงนะครับก็อากาศกำลังดีเลยเนี่ย คนเขาก็มานั่งปิกนิกกันอะมานั่งกินนั่งเล่นนั่งชิลๆกันร้านค้าก็มีเยอะ ชอบบรรยากาศดีมากเลย พาลูกหมามาด้วย
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience.
มาแล้วเราต้องไปเช็คอินกับฝูงแกะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาที่นั่งฝูงแกะอยู่ข้างหน้าเนี่ย หลายคนก็เตรียมอุปกรณ์มานั่งแคมปิ้งปิกนิกกันนะครับ
Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar.
นี่ฝูงแกะฝูงแกะไฮไลท์เขาเลย
Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore.
ไปดูฝูง แกะก่อน
A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple,
โอ้ยเขามีให้อาหารด้วย โอ้บรรยากาศดี
tranquil, and flowing like the ocean breeze.
แจ๋วเลย
If you ever feel like
เหมือนนั่ง ริมทะเลเลยใช่ไหมน้อง
pairing lyrics with that vibe, I'm here. If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
เตรียมปิกนิก แต่ว่ามันนั่งเล่นค่ำๆหัวค่ำหัวค่ำก็กลับแล้วครับ ยังมีคนเข้ามานั่งปิกนิกกันเต็มเลย บรรยากาศดี ลมดีมากเลยนะดูดิ กางออนนิ่งเรียบร้อยนั่งเล่นจริงๆไม่มีแดดหรอกแต่ก็กันไว้เผื่อละอองฝนตอนหัวค่ำนะครับ เย็นสบายดีเย็นสบายดี ถึงลมดีชิลมาก ซื้อของมากินกระจุกกระจิกกันนะครับทีแรกว่าจะกินหมูกระทะเปลี่ยนแผน ไม่เอาดีกว่า หาของกินเล่นกระจุกกระจิกไปเรื่อย บรรยากาศดีนะ พาลูกหมามาด้วย ไหนได้อะไรมากินดูดิ ไว้หลายอย่างเนี่ย อาหารที่นี่ขายราคาปกตินะไม่ได้แพงนะครับราคา นี่โอ้โหเจ้าถิ่นนั่งรอเลย ว่าไงลูกพี่ นั่งรอเลยเหรอ เชื่องสุดเลยนะ ลูกชายลูกชาย เพื่อนๆที่จะมาเนี่ยนะผมแนะนำอย่างนี้จากประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็คือ ถ้าจะมาตรงนี้เนี่ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ทำการของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะให้ปักหมุดว่านิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ แล้ว GPS จะพามาทางนี้เลยแต่ถ้าปักหมุดที่เขื่อนป่าสัก เขาก็จะพาไปฝั่งนู้นนะฝั่งตรงข้ามนู้นเลยแนะนำว่าถ้ามาช่วงบ่ายๆเย็นๆหน่อย ของกินที่นี่มีขายแต่ว่าเฉพาะเสาร์อาทิตย์แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยของจะไม่ค่อยเยอะ แต่ก็พอมีนะแต่ก็เตรียมมาจากข้างนอกก็ได้แล้วก็มานั่งเล่นนั่งชิล มีฝูงแกะฝูงแพะแกะหรือแพะสรุป แพะเหรอมีฝูงแพะ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาคนก็จะน้อยๆนะถามว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจ มันก็เป็นการมาปิกนิกมา นั่งชิลนั่งเล่นแต่เห็นเขาว่ากางเต็นท์ได้ด้วยนะแต่วันนี้มาผมไม่ได้กางนะครับเพราะว่า กะว่ามานั่งเล่นนั่งชิลๆแล้วก็ค่ำๆแดดร่มลมตกค่ำๆหัวค่ำกลับค่าใช้จ่ายในการมาท่องเที่ยวแบบอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับถามว่า จุดไฮไลท์จุดน่าสนใจของที่นี่มันมีอะไร มันก็จะมีบรรยากาศที่มันชิล มีความ slow life ตัดขาดความวุ่นวายได้สักช่วงหนึ่งของความว้าวุ่นของเราคนในเมืองนะ มานั่งเล่นตรงนี้ลมพัดเย็นลมพัดเย็นไหมน้อง โชคดีวันนี้ฝนไม่ตก แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่น่าจะชิลมากเลยนะฝั่งตรงข้ามเขื่อนที่ผมมองเนี่ยเป็นวิวภูเขานะ สบายดี พระอาทิตย์กำลังตกเลยครับ ไปข้าวอ๋อให้กินข้าวหน่อย ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย เดี๋ยวผมพาดู พระอาทิตย์ตกไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปพาเดินดูบรรยากาศยามเย็นครับโอ้ลมเย็นลมเย็นมากเลยสบายมากเลย ลมดีโอ้สั่นหน่อยสั่นหน่อยสั่นหน่อยโอ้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 ยลมปลิว เดี๋ยวพาไปเดินดู <coughs> โอ้ย เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศ ยามเย็น ถามลูกสาวก่อนว่าคิดว่าไงบรรยากาศ บ้านๆไม่มีอะไรหวือหวาแต่ว่าสบายๆชิวๆนะครับใช่ไหม เหมาะกับการมานั่ง เล่นนั่งกินข้าวอ่ะอย่างที่เรามากินมันก็อาหารธรรมดาเมนูธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษพิสดารหรอกเพียงแต่ว่าบรรยากาศมันดีแล้วก็อีกอย่างก็ไม่ไกลกรุงเทพนะครับระยะทางจากกรุงเทพมาบ้านผมอยู่แถวมีก็ ขับรถประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศยามเย็นตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ว่าน6 โมงเย็นตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะ อากาศสบายมากเลยเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศ ที่เขื่อนป่าสักยามเย็นนะครับพระอาทิตย์ลงตกแล้ว ให้ลูกชายวิ่งไปเก็บ จานโฟมถ้วยโฟมปิว ฝากนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่มาเที่ยวกันแล้วก็ขยะเนี่ยก็เก็บกลับไปด้วยแล้วกันเนาะช่วยกันรักษาความสะอาดของผมเนี่ยลมมันพัดถ้วยโฟมปิวไปสักไกลเลยไปเก็บกลับมาเดี๋ยวทิ้งขยะ เท่าที่ผมดูเนี่ย สะอาดนะที่เนี่ยถึงจะมี พี่ๆน้องๆเรามาพักผ่อนหย่อนใจกันจำนวนมากก็จริงนะครับแต่ว่าไม่เห็นมีขยะเลยชอบมากเลย ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือครับ ใช้พื้นที่ร่วมกันเนาะ ไปเดินดู บรรยากาศกัน ยามเย็นยามเย็น วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาทดลองออนนิ่งอันใหม่ ออนนิ่งของผมวันนี้ซื้อมาใหม่นะครับ เอามาเทสหน่อย กว้าง2 เมตรยาว3 เมตร สำหรับผมก็ถือว่ากำลังโอเคนะครับ แต่ลมพัดดีจัง เราเดินไปดูฝูงแพะแพะใช่ไหม
แพะ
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 มันต่างกันยังไงว่าแพะกับแกะเนี่ยงงกันป่ะอยู่ข้างหน้านี่ครับ ป้ายเดินไปดูฝูงแพะเนาะ แพะร้องไง แพะร้องไงร้อง แล้วแกะมันร้องไง ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะสบายมาก ดูแต่ละคนก็นั่งกันสบายๆนะครับ เห็นคนเล่นว่าวเนี่ยนึกถึงเมื่อสัก40 ปีที่แล้วที่สนามหลวงก็จะมีอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเยอะมาก เมื่อก่อนเนี่ยที่สนามหลวงก็จะ ช่วงหน้าลมนะครับคนก็จะมาเล่นว่าวกันที่สนามหลวงนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ละ โอ้เพียบเลยนะกี่ตัวเนี่ย40-50 ตัวได้มั้งเนี่ย มาแล้วแบะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย เชื่องด้วยนะ โอ้ตรงนู้นเต็มเลย นี่น้องคนนี้คนเลี้ยงน้องคนนี้คนเลี้ยง เพียบเลยเรามาอยู่ในดงแพะแล้ว เยอะมากแล้วก็ค่อนข้างเชื่องด้วยนะครับอ้าวเขาพากลับแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย พากลับแล้ว อันนี้คนเลี้ยงนะครับ <laughs> ก็ต้อนฝูงกลับแล้วครับ สบายดีนะ เดินเล่นเดินชิล มาพักผ่อนแบบนี้ใช้งบประมาณไม่มากนะครับ ก็ อย่างของผมมาเนี่ยไม่รวมค่าน้ำมันเอางี้ดีกว่า หมดแค่ค่ากินซื้อของกินตรงตลาดเนี่ย ที่นี่เขามี ของกินขายนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมาแล้วอยากกินอะไรที่นอกเหนือหรืออยากกินเมนูอื่นๆที่อยากจะกินก็ซื้อมาเตรียมมาก็ได้ที่นี่เขาเอาเข้ามากินได้เลยเขาไม่ห้ามไม่ได้ว่าอะไร สัตว์เลี้ยงพามาได้ไหม อย่างผมก็พาลูกหมามาด้วย ก็ทีนี้พอพาสัตว์เลี้ยงมาเราก็ ดูแลในเรื่องของความสงบเรียบร้อยของสัตว์เลี้ยงของเราก็แล้วกัน เรื่องของการเห่าส่งเสียงดังเรื่อง มูลถ่ายปัสสาวะอุจจาระอะไรเงี้ยดูแล ความสะอาดร่วมกันนะครับ ที่แรกชวนลูกสาวมาลูกสาวขี้เกียจมา ขี้เกียจนั่งรถแต่มาแล้วก็สบายๆชิวๆลูกสาวลูกชายนะ พระอาทิตย์กำลังตก กำลังสวยแล้ว นี่พระอาทิตย์กำลังลง เป็นไงน้องบรรยากาศโอเคไหม โอเค เดี๋ยวคราวหน้าชวนแฟนน้องมาด้วยไหม มีแฟนแล้วเนี่ย สวยเนาะ เดี๋ยวพาเดินไปดูตรง ริมตลิ่งริมตลิ่งริมตลิ่งไป สวยนะ เท่าที่สอบถามเขานะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับแต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น ไฟฟ้าห้องน้ำอันนี้ไม่มีห้องน้ำเนี่ยมีเป็นห้องน้ำหยอดเหรียญ แต่ห้องอาบน้ำเนี่ยไม่มี แต่สายแคมป์สาย กางเต็นท์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะอะไรอันนี้มันน้ำจืดอาบตักขึ้นมาอาบได้ สบายๆเรื่องไฟฟ้าก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะสมัยนี้เนี่ยไฟโซลาร์เซลล์เยอะแยะเครื่องปั่นไฟ power bank ไฟจากรถยนต์โอ้ มีโอกาสก็อยากมากางเหมือนกันนะแต่เท่าที่สอบถามตรงที่ทำการของเขื่อนผมเรียกถูกปรับอยู่นะตรงฝั่งนู้นนะที่จุดแรกที่แวะไปนะครับ เท่าที่ดูคือเขามีจุดบริการกางเต็นท์ห้องน้ำมีห้องอาบน้ำมี แต่ว่าเรื่องของไฟฟ้าไม่มี แต่แล้วแต่ชอบก็เป็นการ ถ้าเป็นการกางเต็นท์ก็เป็นอีก feel หนึ่งอีกสไตล์หนึ่งแต่ผมว่าดึกๆน่าจะ ชิลนะเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาก็กลับไปหมดแล้วมันก็ลานก็โล่งๆเงียบๆก็ได้บรรยากาศแบบนี้น่าสนใจมีโอกาสจะมากางกันเนี่ย เห็นเขาเล่นว่าวกันแล้วนึกถึงสมัยก่อนจริงนะ สนามหลวงเนี่ยเต็มเลย เต็มเลยครับเห็นไหม ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะมีว่าวจุฬาว่าวปักเป้าและแข่งกันที่สนามหลวงนะครับ เล่นว่าวกัน เยอะแยะหมดเลย เต็มเลยนะมองเห็นไหม แม่ก็ประมาณนี้ครับกับการมาเที่ยวพักผ่อน แบบชิลๆสบายๆนะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ก็ประมาณนี้ครับฝากด้วยครับกับการทำคลิปรีวิว คลิปท่องเที่ยวแบบบ้านๆตามสไตล์ป๋านะไม่ใช่มืออาชีพในการถ่ายทอดในเรื่องของ การทำคลิปท่องเที่ยวแต่ก็อยากจะถ่ายทอดให้ฟังถ่ายทอดให้ฟังเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบบ้านๆแบบของเราอย่างเงี้ย งบไม่ได้สูงค่าใช้จ่ายไม่ได้มากมายไม่ได้เที่ยวหรูหราหมาเห่าไฮโซอะไรขนาดนั้นก็เป็นไปตาม step ของจังหวะชีวิตกินแพงบ้างถูกบ้างฝากไว้ด้วยครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้าคราวหน้าไปดูไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังฝากไว้ด้วยนิวซีแลนด์เมืองไทยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ไม่มาไม่รู้ชิลจริงเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกพร้อมกันนู่นสวยมากเลย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป